เมื่อเร็วๆนี้นักเรียนชั้นปีที่ 2 และชั้นปีที่ 4 จากโรงเรียน Eton End Prep school จำนวน 26 คน พร้อมกับคุณครู 4 ท่าน ได้เดินทางมาเยี่ยมชม และศึกษาพระพุทธศาสนาที่วัดพระธรรมกายลอนดอน ประเทศอังกฤษ โดยพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันต้อนรับดูแลเด็กนักเรียนและคุณครู พร้อมทั้งจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การกล่าวต้อนรับ แนะนำให้เด็กๆได้รู้จักสถานที่ต่างๆ ภายในวัด แสดงนิทรรศการผ่าน Artifacts เพื่อให้ได้เรียนรู้ชีวิตของพระภิกษุ รวมทั้งหลักการเบื้องต้นในพระพุทธศาสนา เช่น การรักษาศีล 5 พร้อมทั้งให้นักเรียนได้ฝึกนั่งสมาธิเบื้องต้น ฝึกการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ซึ่งเป็นวิธีการทำความเคารพพระรัตนตรัยของชาวไทย นอกจากนี้ยังให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยการตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ซึ่งเด็กๆส่วนใหญ่ได้จัดเตรียมอาหารแห้ง เพื่อมาร่วมตักบาตรในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศในการจัดกิจกรรมเป็นไปด้วยความเบิกบานสนุกสนาน เยาวชนได้รับความรู้ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการดำเนินชีวิตที่ดีในอนาคตต่อไปค่ะ